สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มซ่าโมลดา Channel นะครับ หรือหจกชัยรุ่งเรืองเจริญการโยธานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ชาญนะครับ
อาจารย์ชาญ ดำดวนอำนาจครับ
อาจารย์ชาญดำด่วนอำนาจนะครับผม
ผมเออ เฮากำลังสิเดินทางไปบ่อหินครับ
นี่ครับมาเบิ่งกันครับ รถเดกาครับหกล้อนะครับ
มาฮะ งาไม้ว่างหันสุยกระจกปัดเลย <laughs> ซ้ำซีมครับขับรถ
ฝากฝากช่องน้ำนี่นะครับ
ป้าผู้สาว ผู้สาวผู้สาวผู้สาว
โอ้โห
เอ
ผู้สาวนู
อสาว ทางเส้นนี้ผู้สาวคือหลายแท้เนาะ อย่าเผลอเด้อ
เป็นไงครับการขับรถของอาจารย์ชาญครับ หมู่บ้านไปเรียนไสมาครับนี่
อันค่อยดินอยู่ มันเสียครับ
อ๋ออยู่บัญชีอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ
น้ำน้ำ น้ำอาจารย์เอครับ นั่น
มื้อนี้มาแลนอิหยังครับนี่
มาแล่นหินครับ
โอ้แลนหินเนาะครับมื้อนี้เนาะ
แล่นหินในทางเลย เพราะว่านี่แล่นดิน เบิดมือเลย ได้ร้อยเที่ยวพอดีแหละครับ
เออ ร้อยเที่ยวโอ้คือเรียนเก่งแท้
อ๋อก็สิว่าอาจารย์สิบ่ครับ
เออแม่นครับ นี่ก็อยู่กับชัยรุ่งเรืองมาหลายปีแล้วครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
อาจารย์สร้างอาจารย์
อาจารย์สั้น
ผม จักคักบ่คักผมงอกเบิดแล้วครับนี่
อืม เป็นผู้ ขับรถตั้งแต่
น่ะ
โอ้โห โอ้สามสาพร้อมใส่ผู้สาว
<laughs> เจ็บเงียบแล้วอีกน้ำเฮา
นี่ครับอาจารย์สั้นก็อยู่ชัยรุ่งเรืองมาจักปีแล้วครับ
อัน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 พอจำความได้ ก็มาอยู่รถ
สิบ พอสิบปีแล้วบ่ครับนี่
กับประมาณนั้นครับ
อ๋อสิบปีแล้วเนาะครับเนาะจนว่า จนว่าเพิ่น ออกรถเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ครับ
นะ
อยู่กับชัยรุ่งเรืองนี่ก็ได้ ออกรถดีแม็กเป็นขั้นพุ่นเด้ครับนี่บ่ธรรมดาเด้
ครับ ตอน
ขี่รถดีแม็กพุ่นเด้ครับนี่
ตอนแรกว่าสิเอาเครื่องขั้นก่อนครับมันบัดเขาบ่ให้ครับ
เออ เออสุดยอดเลยครับ
เขา ครับผม
อาจารย์ซ่านนี่เป็นคนมัธยัสถ์เติบหนึ่งนะครับ
ขี่ที่ก็ว่ารถฮะ
เออ <laughs> บ่ครับเป็นคน จักออมนะครับผม
ครับ พร้อมมองได้ทุบมองกันครับ
นี่ครับเพิ่นก็ได้รถเบิดงวดเรารถรถเป็นขั้นนี่ครับมาอยู่นี่
ครับผม
เฮ็ดงานด้วยความอดทนเป็นคนขยัน
ครับ ครับผม
สุดยอดครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ครับผม
<laughs> ฮักลูกฮักเมียเมียเดียวอยู่ครับนี่
อัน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 ก็ขึ้นขึ้นว่าสีเมียเดียวเหรอครับ
คิดว่าเมียเดียวนะครับอาจารย์สั้นว่า
มันเขาบ่พาก่อนครับ
รถแต่ว่ารถก็ซื้อเมียครับแต่ว่าบ่มีไผขับเปลี่ยน คันเมียป๋ามือใดนี่ขับรถออกมาเลยแม่นบ่ครับนี่
ครับผม
เออ
เอาไว้เฮ็ดหยังเอาไว้เขาครับผมเป็นครับ ใช้แผนซัวก่อนไว้ขั้นก่อนครับ บ่ต้องเขาอยากหัดอยู่แต่ว่า
เออ เออ
ตัวว่าเขาหัดบ่เป็นครับ
อ่า
บ่หัดให้เขาครับ ยันเข้าหนี ญาติเขาไล่เขาขับเป็นแล้วเขาไล่ขาหนี้บาดนี้ของจะย่างนำทางครับ
เออ นี่ครับ
เลยบ่หัดให้เขาครับ
พามาเบิ่งบรรยากาศครับผม โอ้ยมีแตะปลาอยู่ข้างน้องพี่เนาะ
ครับผมตรงนี้เหรอสอดปาดตัวเองเดียวมอไซค์เขาโค้งนี่ปาดรวด
อ่า ต้องระวังนะครับ
ครับผม อันตรายครับเผลอบ่ได้
อันตรายเนาะครับเนาะ
ครับ
ส่วนจะไปขับรถล่องเนาะลูกพี่เนาะ
โอ้ยรับครับ <laughs> ถ้าขับรถนี่ก็ยังสิรับอยู่ครับทั่วสิไปขับรถล่องก็ ย่านนอนแต่แค่นั้นออกจากเมืองอำนาจอยู่ครับ
รถแรงนะครับว่ารถอาจารย์สั้นนี่รถแรงเป็นแนะนำเครื่องนะครับเครื่องรถเป็น เครื่องเดกาจักแรงครับ
ไอ้สองเต็มครับ
สองร้อยเต็มเลยแม่นบ่ครับ
สองร้อยเต็มเลยครับ
อืม
แม่งบ่ต้องห่วงครับ
ครับ
เป็นจังซี่
ตะกี้ไปไปเอามาแต่อู่ไหนครับนี่
โอ้เอามาแต่ไกลอยู่เลยครับมันแต่กรุงเทพ
มาแต่กรุงเทพเนาะครับเนาะ
ครับผมบริษัทหยังก็
ครับบริ
มันก็จำชื่อบ่ได้
โอ้ยผมก็จำชื่อบ่ได้ขี่ไปเอาน้ำกันอยู่
อยู่แถวบางแคนะครับ
อืมอยู่แถวบางแคเนาะครับเนาะได้ได้มาเท่าใดครับคันนี้ครับ
ซื่อๆเลยครับเดี๋ยวมาหกสิบห้านี่ครับ
เออหกสิบห้านะครับคันนี้ครับ
ครับ
เดกายังแห้งยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ครับ
เครื่องยังเดิมๆ
เครื่องยังนิ่งๆครับวานสาวสำหน่อยแล้ววะ
อ่า
แม่นบ่ลูกพี่
ฟิตคือเก่าอยู่ครับเออ ฟิตเปี้ยคือเก่าอยู่ครับ
เออปิดวานสาวสำหน่อย
ยังฟิตคือเก่าอยู่
เออ
บ่ต้องห่วงรถลำนึงบ่โอ้ยหมู่เขาไปบ่ได้
อืม เออ
นี่ไปได้เสยเลยครับ
ของแท้เลยครับ
ไปน้ำห้อยสิบล้อสบายเลย
ยางเก่าเป็นยางพันลอยเนาะครับเนาะ
ครับผม แต่ก็รถลงเมียได้อย่างท่าน
แต่ว่า ลดลงมาเป็นยางเก่าหรือยางพันครับ
โอ้ยฮะเดี๋ยวนี้ยางเก่า
ยางเก่าเนาะครับเนาะ มาเบิ่งสไตล์การขับของอาจารย์สั้นครับ
ครับ
ดำด่วนอำนาจเจริญ
ให้เล่นโล่เล่นให้ว่าอยู่ครับมีฮอดเสียพิเศษอีก
โอ้หุ่นครับโอ
พูดค้รับ
ยเกียร์พิเศษ
สิบเกียร์พิเศษครับ สิบเกียร์สิบเกียร์เดินหน้าสิบเกียร์ถอยหลัง
แมน โอ้ของแท้เลยครับสิบเกียร์เดินหน้าสิบเกียร์ถอยหลัง
ในประเทศไทยมีบ่ครับ ฮอดวัดบันน้องนาเทิงแล้วครับ
ครับผม
อีก ประมาณ
อีกประมาณจักโลฮอดบ่อหินครับ
เจ็ดแปดโลเลยครับ ไปเอาอยู่บ้านของมันที
เอาอยู่บ่
ฮะ
เอาอยู่บ่
เขาว่าบ่
แมน
เขามาแล้วมันบ่
มาแล้ว
เอาไปเอาอยู่บ่ก็ประมาณ สี่โลนี่แหละครับ เกินนั่นในบ้านก็แคบแคบครับทางนี้
อาจารย์สั้นนี่เป็นคนหักลูกหักเมียบ่ครับ
หักอยู่ครับ
เป็นบางโอกาสแม่นบ่ครับนี่
แต่ว่าอย่าเผลอ
อันเคยเคยซอยค่าเทอมมันน้องๆบ่ครับนี่
อันก็คิดว่าอยู่ครับมันผัดบ่แม่นมีผู้ใดมาเสนออยู่ครับอันเงินก็มันอยากออกอยู่ครับนี่เงิน
เออ ของแท้เด้อครับเงินเต็มกระเป๋าเลยครับนี่
น้องๆหนุ่มๆก็บ่มาอุดหนุนเลยจังว่า
เออ เออ ไผอยาก ได้ค่าเทอมนะครับมาหาอาจารย์สั้นนะครับเด้อ
อ่า ครับผม มามาหารถกระบะมา หลีกเด้อบ่หลีกเหยียบเด้อนี่
อืม
รถไปสิรถเฒ่าแก่บ่ แม่นบ่
งั้น
เด้อหลีกเด้อบ่หลีกให้เด้อ เอ้าเอาไปเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้
อืม
เออ ไปเหยียบท่อผู้ใดแตกอีก บ่มีปูนมีหยังไปหยา
ว่างไหน
ไปเหยียบท่อผู้ใดแตกคือมีปูนมีหยังอยู่ในกระบะ
บ่จัก
นี่ล่ะเบิ่งครับบรรยากาศทางไปเอาหินครับ
อืมบรร บรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศโอ้ยหน้ารถเฮ็ดม่านวานแม่นรถล่องครับผม
เนี่ย โรงแรม
อยู่ทั้งข้างก็มีครับผ้าม่านบังแดดด้วยครับ
ครับ
ถ้าติดผ้าม่านจะกลายเป็นโรงแรม
อืม ว่างบ่
สายว่างครับ
อยู่ทางนี่ก็เฮ็ดใหม่ครับนี่ของ
อืม ของพระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์
อาทิตย์ ของเฮานี่บริษัทเบิร์มครับ
เออเพิ่มครับ เป็นไงครับอาจารย์ เลิกงานนี่สิพาลูกพาเมียไปไสนอ
เลิกงาน
คือยังว่ามื้อนี่สิพาลูกพาเมียไปเที่ยว
คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
เออ โอ้เราเป็นคนหักลูกหักเมียเด้อครับพี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่รูปหล่อพร้อมเด้ตะกี้เคยเป็นทหารเก่าพร้อมเด้อครับ
ว่า อ่า ซุมื้อก็ยังรอคือเก่าหั่นล่ะ
เออ ยังรออยู่เด้ครับ
คิดว่าล่ะ
โอ้ทางหลุมหลายเนาะครับเนาะ
มักอยู่เดะสาวส่ำน้อย
เออ
แต่ว่าเขาปากขึ้นเขาว่าพ่อใหญ่ว่าซั่นโอ้ เบิดเท่านั้นครับ อันสิเว้าก็เว้าบ่ออกเลยนะเตรียมคำเว้าไว้อย่างดีว่าสิแซวคักๆว่าซั่นอิหยังล่ะพ่อใหญ่ว่าซั่น เบิดเลยปากบ่ออกเลยครับ
เขาว่าว่าไง
คือดูถูกกูคักแท้พ่อใหญ่ว่าซั่นเห็นหัวกูงอกซื่อๆงอกก็ญ้อนต่อตอดดอกเออ
เออ เออ
ผู้ใดบ่เชื่อก็เชื่อเด้อต่อตอดนี้ผลอีหลีเด้อ เออ
ผมงอกย้อนต่อตอดครับพี่น้อง
บ่เกินสองปีขึ้นเลยผมงอกต่อตอด
เออ
อีหลี เว้าเรื่องต่อตอดงอกอีหลี
อืมตอนหัวบ่ครับหรือตอดใส่นี่
ตอดเทิงหูเทิงหัวนั่นแหล้ว มันหลุมเอาปีนั่น
เออ
ว่ามันสิตกลงมาแต่ปลายบกพู้น
อืม
แต่ว่ามันบ่งอกเด้อครับต่อตอดงอกอีหลีเป็นทันตา
เช้านี้นอกใจเมียบ่ได้ครับเมียสิไล่ไป อยู่โน่นบัดหน่อยครับ
กับพ่อ
<laughs> ก็พอครับ
ผิดใจกันบ่ได้ผิดใจกันได้บ่ไปหน้าไปนอนหน้านู่นหน่อยโลดครับ
เนี่ยผิดใจกันบ่ได้ครับ ฟังได้กับลูกพี่มื้อนั้นคือจูนเข้ากันได้ก่อน
นู่นหน่อยรีสอร์ท มันเรื่องมันอยู่คนละฟากโลกมันก็ยังมาจูนจูนเขาให้มันผิดกันได้อยู่เด้อครับ
เออ
บ่ธรรมดาเด้เมียก็เลย
เออ เมียวางได้ก่อนครับ
เว้าพื้นเมียเบิ่งว่า
เออ
ผู้หนึ่งเว้าไปหนึ่ง
เออ
เออผู้หนึ่ง เว้าจมไปเรื่องหนึ่งผู้หนึ่งจูนมาใส่เรื่องของเจ้าของนี่เลยครับนี่ล่ะผมเงิดผู้หญิงยกโป้ให้เลยครับ เงิดเออเงิดอีหลีว่ามันจูนเขามาหากันได้เรื่องคนละเรื่อง ยอมแพ้เลยครับ
อืม
ยอมแพ้
<laughs>
ผมก็บ่ปากแล้วเออผมก็หัวในใจอีหยังว่าจนงงเลยเว้ย
เออ ลูกพี่
จูนเขามาหามันหาเรื่องคิดกันครับ
มื้อนั้นเด้มื้อนั้นเด้
เออ
ฮะ
เมื่อนั้นบ่
มื้อนั้นเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดมื้อนั้น
มันก็ยับ ก็ยับปากตัวเนาะ
อืม
ก็เลย เงียบไป
ได้จับมือบ่
ไอ้บ่ฟัง
<laughs>
เงืดแต่ว่าเมียนี่นะบอกคนละเรื่องจูนเขามาหากันได้เลย
เออ เออ บอกคนละเรื่องจุนเขาหากันได้เสย
เออ เงืดหลาย คือเก่งคักเก่งเนี่ย
เอามันตายมันบ่ลูกพี่
ว่ามันขาดข้าวหู แน่นอน เป็นแนวใด เลี้ยงอยู่คนละฟากโลกมันสามารถดึงมา
เออ จูนเขา จูนจูนเขามาหากันเครียดเสย
เออ
เจ้าง้ออยู่บ้านบ่บ้านลูกพี่
มันสิงอ
เอ้ยของแท้เด้ครับนี่
เฮ้ยให้ซุมื้อนี่แหล้วอาทิตย์หนึงล่ะ
เออ อาทิตย์หนึ่งเสยครับ
ว่า
เราว่าบ่เว้ากันแล้วนะครับผู้หญิงคันบ่เว้ากันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนำอยู่ตัวเพิ่นกำลังเมียแหละๆจะบอกไว้ไม่สนเหรอเออน้ำกินก็เฮ็ดให้กินอยากว่าผัวเคย
เอ้ย เออ
กินหยังแซ่บๆเพิ่นก็สรรหามาเฮ็ดให้กินอยู่ได้ล่ะซุมื้อนี้ไม่สนเลย
เออ เอ้ย เออ
บ่บอกนำเลย
เว้าเว้าซะง่ายๆผู้หญิงง้อครับผมอาจารย์ซ่านนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ
ไม่สนครับ
ของแท้เด้ครับเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเด้นี่
เขางอไปงอมาเขาสร้างเขาไล่ขานี้ เขางอคักหลายบ่อันขึ้นหาเขา ย่านเขาไล่ขานี้อีหลีบ่อยาก หน่อยฮะ รถแมคโครไผครับนี่
ครับฮอดบ่อหินแล้วครับ ฮอดบ่อหินแล้ว
โคไผน้อ เบิ่งรถครับนี่บ่หิน
ครับผม
สามพันไร่
ของไทยลุงเรื่องตัวนี้ก็เป็นร้อยสี่สิบเลยครับผม
เอาพวกนั้นเขาใหญ่ดีเลย
จากบ่บ่เห็นรถเลย
เขาใหญ่นี่แต่ว่า โอ้หินก็ เป็นหลายอยู่นี่หว่า
เอาโอเคครับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม